สวัสดีค่ะ สาวเชอมักจ่มค่ะ พี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะ สิมาจ่มอันเรื่องหนึ่งให้ฟังเนาะ นาทีฉุกเฉินเนาะ นาทีฉุกเฉินอีกแล้วเนาะค่ะ สิเว้าให้ฟังเนาะค่ะ สาวเชอไปขายน้ำลำไยให้เพิ่นเนาะ บัดนี้เอาแถวบ้านนี่มันสิเป็นหอพัก แบบว่าหอพักอยู่กันหลายหลายหอน่ะ แบบหลาย จะเป็นคนทั่วไป คนทำงาน สิบ่แม่นวัยนักเรียน วัยนักศึกษาจั่งซี้เนาะ เขาเจ้าสิรับผู้ใดมาอยู่ก็มาอยู่ได้แบบมั่วซั่วไปเบิดเนาะ แต่บ่แม่นหอเจ้าของเดะ อันนี้เว้าให้ฟังว่าเป็นหอคนอื่นเนาะค่ะ บัดนี้หนูเอาน้ำลำไยไปส่งเพิ่น จอดรถใหญ่ไว้ เปิดประตูไว้เนาะ เอาไปส่งแล้ว แล้วกำลังสิรอเงินทอน กำลังสิทอนเงินให้เพิ่นเนาะ เลยเปิดประตูไว้ นับนับนับโดนเติบ บัดนี้มี อันนี้บ่ได้เหยียดเพศเนาะค่ะ มีสาวประเภทสองอะ ลาวแล่นมา คือในระยะประชันชิดแบบหัวรถกระบะกับเปิดประตู คือมันเห็นแค่ระยะนั้นเนาะ เห็นระยะใกล้ๆ แบบบ่ทันได้ตั้งตัวแหมค่ะ ย้านเขา คล้ายๆ เขาสิแล่นขึ้นรถนี่ คือนาทีนั้นคือย้านเขาขึ้นไปในรถก็เลยไปปิดประตู เพราะว่าลูกสาวอยู่ในหั้น แฟนก็ขับแม่นบ่ ลูกสาวก็อยู่ในหั้น ก็เลยย้านเขาขึ้นรถก็เลยไปปิดประตู ก็บ่ได้ห่วงชีวิต บ่ได้ห่วงว่าอิหยังดอก ก็บ่ได้คิดอิหยังหลาย มีแต่ว่าห่วงว่าเขาสิกระโดดขึ้นรถ ย้านมันเป็นแบบนั้นเนาะ บัดนี้แฟนเขาน่ะ แฟนผู้ชายน่ะก็เลยมากอดเขาไว้ แต่เขาก็บ่ได้เว้าอิหยังเดะ มากอดไว้ พาเข้าห้อง ก็คือว่าหม้องที่จอดกับหอพักมันอยู่ข้างกันจั่งซี้แหม มันอยู่ตรงข้ามกันจั่งซี้นะ แฟนก็เลยกอด แฟนเขาน่ะก็เลยกอดเข้าห้อง บัดนี้แฟนหนูเนาะก็เลยว่า เฮ้ย บ่เหลียวเบิ่งหน้าเบิ่งหลังอิหยังดอก ห่าเขาถือมีดมานั่น เขาก็เลยสิมาแทงตายถิ่ม ก็เลยว่า ผู้ใดสิไปเห็น มันไปเห็นในระยะประชันชิด แบบว่าเห็นคือมันจะฮอดแล้ว ระหว่างหัวรถกับประตูรถอะ ประตูทางหน้าน่ะ มันระยะประชันชิดแล้วเนาะ แม่นนั่นก็ตายถิ่มแล้ว โอ๊ย ก็บ่เห็นแล้วจักสิว่าจั่งใด ก็คือนาทีนั้นมีแต่ห่วงว่าเขาสิกระโดดขึ้นรถหั้นนะ ห่วงแต่ว่าเขาสิขึ้นรถไปหาลูกเจ้าของจั่งซี้นะ นั่นล่ะ ซุมื้อนี้เขาก็ยังอยู่นี่เดะ เขามาอยู่ใหม่แหม บ่ทันได้พออาทิตย์ดอก แบบบ้านข้างกัน ว่าตี 2 ก็สิเข้าไปบ้านเพิ่นแหม แบบคล้ายๆ ว่าเขาเสพหลายแหม มันก็หลอน ย่างอยู่เบิดมื้อเนาะ อันตรายอีหลีเดะค่ะเนาะ บัดนี้เจ้าของก็เป็นร้านค้า แต่ว่าแฟนเขามาซื้อน้ำซื้ออิหยังจั่งซี้ก็ปกติเดะ แต่ว่าเมียน่ะบ่ปกติสิหนักอยู่ค่ะ อันตรายคักเนาะ เป็นตาย้าน ระวังยากเนาะค่ะ เลยมาเว้าให้ฟัง ขนาดบ่ได้เล่นโทรศัพท์เดะ คือคันแม่นเขาเอามีดมาแทงก็สิตายถิ่มอีหลีล่ะค่ะ จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ มันบ่เห็นเนาะ บ่แม่นว่าสิตั้งเล่นก้มโทรศัพท์ มันก็บ่แม่นเนาะ คือมันสิเข้ามาแล้วจั่งซี้นะ แทนที่สิโดดหลบว่าซั้นวะ จักสิโดดแบบใดเนาะค่ะ เรื่องนี้ก็จบไปแล้วเนาะ บัดนี้สิแถมอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะ ไปบ้านสวน บัดทีนี้ว่าวจุฬาแหม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าวจุฬาเนาะค่ะ เดี๋ยว ลูกสาวก็เรียนออนไลน์เนาะ นี่ ใหญ่บ่ เดี๋ยวเว้าให้ฟัง ว่าวจุฬาเนาะ ปู่เลาเอามาผูกไว้หน้าประตู หน้ารั้วบ้านสวนเนาะ ก็ตกใจเดะ มื้อเดียวกันกับมื้อที่เจอนาทีฉุกเฉินนี่ล่ะ ปู่เลาเอาไปห้อยไว้บ้านสวน มันเป็นของคนบ้า <laughs> บ้าบ่ ก็สิบ้าล่ะ แฟนก็เลยว่า อย่าฟ้าวลงรถเด้อ ว่าซั้นว่าหา ผู้ใดเอามาแบบ มันก็ผิดสังเกตเนาะ ผู้ใดเอามาห้อยไว้ ว่าซั้นว่า อย่าฟ้าวลงรถเด้อ ว่าซั้น เขาก็เลยบ่ลงรถเนาะ เขาก็เลยไปส่องไฟหา ก็เลยโทรหาย่า ว่าวผู้ใด <laughs> ว่าวผู้ใดนี่ ว่าซั้นว่า
แม่มาเขียนวันพุธให้หน่อย
ก็เลยโทรหาย่าว่า ว่าวผู้ใด ย่าก็เลยว่า อ๋อ ปู่เอาไปผูกไว้ ก็เลยย้าน โอ๊ย ตกอกตกใจว่ามื้อนี้จักแม่นอิหยังเนาะค่ะพี่น้อง เจอแต่ผีบ้าแฮ่งแบบว่า แฟนว่า ห่าเขามาทวงเอาสิว่าจั่งใดจั่งซี้นะ ห่าเขาเป็นบ้าเนาะ คนเป็นบ้า ห่ามานำหาว่าวเข้ามาในเรือนคน โอ๊ย ตาย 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 เรือนบ้านสวนมันก็บ่ได้ปิดมิดชิดเนาะ มันเป็นทุ่งนาจั่งซี้เนาะ รั้ว ผู้ใดสิเข้ามาจั่งซี้ก็ได้ โอ๊ย พี่น้อง ซุมื้อนี้ก็เลยอยากมาเตือนภัยเนาะว่า ทุกคนต้องมีสตินะคะ พุ้นเด้ เจ้าของก็มีสติอยู่ แต่ว่าคันอิหยังมันสิเกิดเนาะ เราก็บ่อยากสิประมาทกับชีวิตเนาะค่ะ ย้าน ย้านว่าซั้นเนาะค่ะ <laughs> ก็บ่มีอิหยังหลายเนาะ อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า ทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้เนาะค่ะ ตลอดเวลาเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ วาจาใดไม่สุภาพก็ให้อภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปเรียนออนไลน์ก่อนเด้อ